เค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมคนเก่าคนเดิม
เนื่องจากเรามีอะไรหลายอย่าง เราก็เลยมาเล่นเกม Killing Floor กัน ครั้งที่แล้วผมเล่นไม่ได้เพราะว่าหน้าจอกูมันไม่รองรับเข้าใจไหม โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้กระดั้มนายช่วยส่งคำเตือนให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยสิ
อ่าได้สิเรื่องที่ภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะ
โอเค ตามนั้นเลย เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ you know you know โอเคนะ ตามนั้น โอเค ไป เรารับชม ก็รับชมคลิปนี้สนุก โอเค ไป รหัสเดิมเลยเพื่อน หนึ่งสี่ตัวเหมือนเดิม เอาละโอ้วันนี้เราจะมาเล่นเป็นแพทย์สนามกันวันนี้เราจะมาเล่นเป็นด็อกเตอร์นะ เรียกเต็มชื่อนะ ด็อกเตอร์ไม่ใช่ dog นะ dog เป็นหมา
ดี โอ จี
โอเคเลย โอเคมา
ด็อกอะไร
เออ ด็อกเตอร์โว้ย ไม่ใช่หมา
เออด็อกอะไร
เออ มาเพื่อนพร้อมยัง
เปิดมันก็รั่วเลย
รั่วเฉย เปิดรายการมากูก็รั่วแล้ว มาเพื่อนพร้อมยังเลยโอเคป่ะ เริ่มเฮ้ยสายหมอมันจะมีเลือดเยอะกว่าคนอื่นอะนะ
The Zeds are close. Safety's off.
มันก็ปิดเลยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ชี้มาจากไหน
ไหนเอ่ยนะ
ขอบใจเพื่อน
เออแบบ ปิด
triple kill เปิดมาก็ triple kill เลยเป็นไง หล่อไหม
โอ้ใจเใจ
แม่งไม่โดนสักนัดยังไม่โดนเลยสักนัดกูยังชอบเลย
เดี๋ยวนะ
เออ
Shit! Job done! Just picking them off.
ไปแจ๊กเฮ้ยมันไม่โดนปะ
เออมึงเออมึง
You know me now,
เชี่ยไม่โดนเนี่ย
โดนแต่ไม่กี้ลูกเกียร์เขาในเต็มๆเลยโอ้โอ้โอ้
ชี้
ไปไปโอ้โอ้ติดติดติด
เอาสัตว์หมึกหมด
He got your attention, eh?
พอมี
โดนหมดทุกตัวแยก
มันมีนั่นมันมันมีมันมันก็ไม่
Perfect. Pod is open again.
กล้วยปิ้งเนี่ย
Let's get you restocked.
ไอ้เพื่อนอยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อน เอาไปแดก
Better.
I like it when everyone makes it out alive.
We feeling okay,
โอเคมา
แค่นี้แหละ
people?
เราไม่ต้องทำอะไรมากฮะ เราแค่ แค่เปลี่ยนปืนหมอ โอเค ไปเล่นต่อ เราจะใช้ปืนนี้กันไปสักสองสามเว็บนะ เราไม่ต้องทำอะไรมาก
เออลั่นมือลั่นเพื่อขาย
เรียบร้อย
Everyone alive? Get back!
ก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ไหน เอออยากจะมาเอิมเล่นเกมกับเราก็ติดต่อเรามาได้พิมพ์ในช่องคอมเมนต์นะ
แต่ไม่ชอบคอมเมนต์นะครับ
ใช่แล้วพิมพ์ในช่องคอมเมนต์เด้อไอเด้อ จะได้มาเล่นเกม Killing Floor ด้วยกัน
ติดตามเยอะยิ่งคนติดตามเยอะยิ่งไลฟ์สดจอ ก็ไม่กันได้นะ
Pod's almost up. Vite!
อือฮึก็น่าจะ ถ้าผู้ติดตามเยอะประมาณสักร้อยคนอะไรเงี้ยก็อาจจะประมาณสักร้อยสองร้อยไม่ก็สามร้อยน่าจะไลฟ์สดนะมั้ง
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
ไลฟ์สดเรื่อง ผู้ชมทางบ้านได้นะ
อือฮึไลฟ์สดเล่น Killing Floor โอ้วาร์ปมา
Is it winter now or something?
ละ มา ที่ไหน ไอ้ขอซิมเบิงหน่อย
เรื่องไง เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าเผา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 เจ็บเฮ้ย
ชวบ เป็นไงเปิดมาก็เท่เลย ไม่โดนเลยสักนัด
ไม่เท่ไม่คือ นี้เมื่อกี้โดนเผาหรอกแหละ
ไม่โดนเลยสักนัดไม่ยิงทำไมวะเนี่ย
แต่เป็นกล้วยปิ้งเลย
And the
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุม พ่อนี่
เอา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 กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
รู้แต่รู้ตัวที่ขายอยู่ข้างล่างเมื่อกี้โคตรกดลุก
เชี่ยแม็กหมด
Didn't like that, did you?
ล้มไป
You've nearly cleared this batch out. Nice work.
แฮ่
We can reopen the trader pod soon.
And the
Bon. Come see me. The pod's safely open.
โอเคมัน ตายแล้วเออแล้วเราเก็บอันนั้นครบหรือยังวะ
Nicely done.
เออนั่นยังไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ
You're a little bloody,
กูก็ไม่รู้เหมือน กัน
but you'll live.
เดี๋ยวค่อยหากลับ
อ่ะวาร์ปมาแล้ว
ที่เจอดรอปอยู่ครับน่ากันนี้
อือฮึ กูว่าใช่ว่ะ
อะไรวะ
ใช่แน่ใช่แน่
Wait a tick, reloading. How's the gang all doing?
หลอกแบบดูเจอ
You like being chewed into pieces?
ไม่รู้อ่ะ
ของก็ดีกว่าพอที่
Buy armor.
ขายปืนทิ้งไปแล้วโทษที
ขายปืน
เอ่อ ขอซื้อปืนราคาไม่แพงมากไม่แพงไม่แพงเลย ปืนนี้มัน
ไม่เป็นสักพัก
ปืน
ของที่
ไอ้ปืนนี้มันนะกูบอกเลย
ฮะบอกว่าแบบไม่ ไม่ขายปืนเนี่ย คนแบบไม่มือ ขายลั่นทิ้งแล้วตอนนี้
If I'm not killing, I'm not earning, which is bad.
ก็เผลอซื้ออีกกระบอกอีกกระบอกแบบเป็นกลับ เก็บเงินซื้อ
โอเคเพื่อน นี่เน็ตกูกากเหรอหรือว่าไงเนี่ย
เรียกว่าคุณภาพมันเจอแหละ
อ๋อ
Hurry up. Zeds are getting closer.
เซตตานี้ไม่วาร์ป
ไม่บอกว่าไม่ว่าสักพักไป เรื่องเลย
Pod closed.
รู้เรื่อง
Go make a difference.
There's a wave coming.
ไม่รู้
Let's do this.
เออหน้าหน่อย รู้สึกคุมปืนไม่อยู่นะ คนนะคุมปืนไม่อยู่
Right, did you? Hang on.
มาครับพี่บวม
Ah, sod off!
กล้วยไปนี่ก็ตายเลย
เฮ้ย
She's up close!
นั่นอะไรเนี่ยขบวนรถไฟหรืออะไร
Reloading.
เชี่ยแม่งลุมกูเต็มเลย
Not dead yet. I'll sort that. The boss today to take round one.
เลยล่วง
ช่วยกระสุนหมดมึกหมด
Well, hello.
หมดหมดอะไรมึงหมด
ไม่ดี โอ้ยเจ็บแจก
เอาเรื่อยๆเลย
And that's just the first call.
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
โอเค
Ooh,
อืมกูไม่ แปลกใจ
I
that's enough.
อย่าลืมซื้อ ก่อนด้วยแล้วกันนะเว้ย
suggest you purchase armor.
<laughs>
Oh mon Dieu.
โอเคซื้อเกาะ
พอไม่เหมือนตอนนั้นที่ว่าแบบที่แบบเดียวแบบที่ซื้อก่อน
Better earn some cash or be rattling an empty coffee cup soon.
นะ เลยเว้ย
เพื่อนกูกลับมาเจอกับไอ้ปืนนี่อีกแล้วเพื่อน
ยังไม่เจออะไรเลย
อืม เศร้าอ่ะ
คุณภาพเลือกเกิด
มันไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่นะ
ยิงไม่โดน เออ
เอ้ยลูกบอลเพื่อน
ผลปีแล้วกดอีก
กูเจอลูกบอลว่ะ
แต่ว่า
ลูกบอล
บอลเก๋ๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกบอลเลื่อนได้เฮ้ย
I'm about to shut the pod.
บอลเหล็กขาไปแล้ว
We all got enough ammo?
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
Oh,
ว่า
glad it's not my blood.
พิษว่ะเพื่อนครั้งนี้เราเจอพิษว่ะ
พี่เนี่ยกูเรียกกดนั่นแหละกูติด
โอเคเอาขวดด้วยแล้วกันนะ
Like Play-Doh had an evil kid.
อะไรเพื่อน
Just picking them off.
มา
She's up close.
มาเลย
Not dead yet. I'll sort that. I'm burning up.
มึงกูถีบแน่ถีบเผาให้หมดเผา
Don't mind if I do.
เผา เผา ใครมาคิด
เล่นเล่นเล่น
เผา
We've dented their numbers, but there are many left.
เผา เลยเผาให้หมด เผาให้หมด ไอ้พวกนี้ต้องโดนปืนหมอเผาให้เข็ด
See that?
มันดีวะ
อ้าฮ่าฮ่า ไปแจก ไปแจก
Fire rounds. I got you a double.
ไปแจก ไอ้อินดาไม่ใช่อินดาสิ
No dying.
ชื่ออะไรวะกูจำชื่อมันไม่ได้
Not on my watch. Better.
ไปแจก
My eye! Wine.
โอ้พ่อมา แจก
That's nice. Sod off!
แจก
Feeling a bit under the weather?
ปิ่งไม่ นี่
มันตายแล้วแหละ โอ้ยเหี้ยไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
เกาะรถ
This might sting a bit.
ไอ้ดำ
Didn't like that, did you?
โอ้โอ้เกาะโอ้ยเกาะ โอ้ เกาะเกาะแย่แล้วแย่แล้วเกาะ
You're
เกาะ
pissing
เกาะเกาะบิน
ก่อหายกูไม่ว่า
บินเกาะบินแล้วจังหวะนี้
กูโดน กูโดนหมกเพื่อนกูโดนหมก
So much for health and safety.
พูดแต่จังเฮ้ย
ถีบเผาเลยเผาด้วยเคมีเนี่ยแหละมาดิ
โอ้ย มันเท่าไหร่จังเฮ้ย
หมอก็สู้ได้นะเอออ๋อ
ตัวต่อ โอเค
Bossy got your... Ah!
เชี่ยทางนี้ทางนี้โดนหมอ โดนหมอเนี่ยโอเคกูรอดแล้ว
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
อ่าปืนพกที่มึงมันยิงแตก
You know how to stay alive out there. A good instinct.
เออทรมานชิบหาย
กระสุน มือ มือคือเหลือเหลือแค่สิบสี่ใช่อ่ะคิดดู
กูเหลือศูนย์แล้วเพื่อนเนี่ยกูหมดตั้งนานแล้ว
Buy more ammo. You're running low.
ใจ
Feeling pretty good, thanks.
เกาะกูก็เหลือศูนย์เหลือศูนย์หมดเลยเพื่อนโคตรชอบเลยว่ะ
คุณภาพ
คุณภาพมาก ไอ้เนี่ยปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้บอกเลยว่าชอบจุกใจมาก
ก่อน
There are Zeds on the scope.
อะไรดอกไหมเฮ้ยน่าสนใจ
Pod very
เออ ที่เหลือเดี๋ยวรอ Killing Floor สามไอ้ Killing Floor สามมาคุณจะเก็บตังค์ซื้อ
It's time I got some cash back. Being poor is seriously shit.
ไม่น่าแพงหรอกมั้ง Killing Floor สามก็แค่รอปีหน้าเอง
Hurry up. Zeds are getting closer.
โคตรชอบเลยปืนนี้ โจร
กูบอกเลย Killing Floor สามดีแน่นอน แต่ติดตรงที่ว่าแม่งจะใช้เมมเยอะหรือเปล่าแค่ไอเกม
เงิน แค่ทำได้แค่รอมันลดรา
อืมรอมาลดราคาเรื่องเมมด้วยเพื่อน
Note to self, new plan. Kill lots of Zeds, earn money.
คาระดับโลก
Get rich
ได้
again.
ปรับเขาให้ ปรับปรับเขาให้
Dead yet?
โดนหมดทุกตัวไอ้ตัวพวกเนี้ยฮะ
First course. Don't get all cloaky, careful.
ดังนั้นนะขอเอากลับเลยแล้วกัน
ชิปรับ
Not dead yet. I'll sort that.
ไปเป่ง
โจนเก็บกระสุนมาแปะเขาให้ แปะเขาให้ แปะเขาให้
Whoa! He shoots, he kills! Bossy got your attention, eh?
มาตุ๋ยที่ตูดกูเนี่ย ขนาดเล็งแล้วยังลิงไม่โดนอ่ะเชื่อ เชื่อไหมโอเคหมอมาเดี๋ยวจัดเต็มแม็กซ์ตีเลยมา
You know me now, don't you? Bossy got your attention, eh?
จะไปแยก
Happiness is,
แยก
as they say. You're a nut.
ไม่โดนได้ไงวะ อะไร
เออมึงไม่มีเฮ้ยใจเย็น
โอ้ยเชียเซตเผาเซตเผาเซต
เฮ้ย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 
Yet?
เผา
I'll sort that.
เออ
Now, don't... We've got a siren! Here!
อืมกินปากไม่ใช่เรื่องตลก
เล่น
Come see me. The pod's safely open.
อยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อน
Nicely done.
โอเค
If I do. Ha!
Sansa, you were quite the team player back there.
That's nice.
เฮ้ย ตอนนี้
How's everyone for ammo? Got loads.
เว็บต่อไปน่าจะวาร์ปไปที่ไหนสักที่นึงที่เรารู้จักมัน
ไปสถานที่อันไกลโพ้น
ขอเจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Matriarch อะถ้าเป็นบอสอะนะ
โอ้จะจะนร้องแน่นอนร้องกลับบ้านอ่ะ
ร้องเลยอะโหแล้วดู Matriarch แบบที่โคตรกว้างอะดูดิ คือแบบถ้าเจอ Matriarch กับ Patriarch นี่คือร้องเลยอะ <laughs> ดูดิที่แม่งอย่างกว้างอะแล้วกูจะหลบไหนวะเนี่ย
Ammo check, people. Have plenty.
เดี๋ยวดิง แกะก่อน
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
นั่นวันดีแต่นั้นเอาวันเดียว
Last chance.
กัน
I have to power down the pod.
สวัสดีอากาศเลยสวัสดีท่อน้ำอะเพื่อนสวัสดีท่อแป๊บเนี่ยท่อแป๊บ <laughs> ท่อแป๊บเลย
วาบไหมเอ่ยไม่วาบอ่ะ
More Zeds on the scope. Back to me,
โอ้วาบ
ป๊าบดี
mes amis.
โอ้
อ้อ
Bloody hell, this place is full on tropical.
อยู่ไหน
หมด
เริ่มมาก็ น่าจูบกำแพงแล้วมึง
We just land in Ibiza or something?
โอ้ โห
Walls, people!
ว้าว
Didn't like that, did you?
ขอบ <laughs> อ้าวเรียบร้อยเพื่อนกูโดนแล้ว
No dying, not on my watch. I can't hear anything!
ตาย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 
เออมึงมึงมึงใจเย็นพวก ไอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเคมันตายแล้ว
ไอ้ยมึงใจเย็น
ตาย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 เอ้าโอ้โหหมอโดนลุมไม่ได้ปาระเบิดยัดแม่งเลย โอ้ แฮ่โอ้โห ไอตัวนี้ตาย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 
โอ้ลูกจากเข้าไปแล้ว เป็นอะไรฮะ
Hang on, new clip in.
อะไรฮะ
แน่จริงก็มาสิครับไอ้ยิงเลย
And the Bostonator takes round.
ว้าว
ตัว
เออกูเลงยิงไม่โดนกูไม่เลงยิงโดนนะมึง
Happiness is, as they say. Ah! Ah!
กระดับอยู่ไหนเนี่ย
มีเท้าอยู่
มาแล้วโอ้ยกูโดนใครตียิงไม่
Down they go.
Keep it up. When you're done, I can reopen the
ว้าวแม่งกูโดนอะไรวะเนี่ย
หมดแล้วก็เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งก็ต้องการ
That's nice.
รู้ว่าในนี้มันมีอะไร
Bossy got your attention, eh? You know me now, don't get you with a dead eye.
เราต้องเข้าไปเก็บ สมุดเพิ่มเติม เหลือเล่มเดียวเท่านั้นเพื่อน
เนี่ยที่บอกเนี่ย
Here they come, party time.
แหมครบง่ายแล้วกัน
สุดท้าย
I feel good.
อ่าสุดท้ายก็นั่น แหละ
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
ง่ายนะ
Right on the money.
Feels good, huh? When no one dies.
แต่เราเว็บแม่งเริ่มยากไง
ไม่รู้หรอกแล้วแถวนี้มันเอ่อที่แดนนี้มันทำอะไรได้
Glad you made it back. Don't bleed on anything.
ไม่รู้อ่ะ
อืมก็ไม่รู้นะจะ
คิดรู้พวกเราพวกเราจะไม่รีบครับพวกเราจะค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยไปค่อยๆไปสักพักหนึ่งไปไป
เล่นสักเล่นสักสองตาแล้วกันนะวันนี้
ยอด
เล่นวันละสองตาก็พอแล้ว แต่ว่าวันพรุ่งนี้พวกเราไม่รู้นะว่าจะมีออกมาอีกหรือเปล่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นคลิปแบบอีกแบบนึงแทน
ได้
How's everyone for ammo? Got loads.
กระโดดดอง
อ่าอันนี้
ดอง
Hurry up.
ดองดองดอง
Zeds are getting closer. Pod's closed.
เออ
Go make a difference.
แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรกูเดี๋ยวกู
We're doing great, team.
ดูดิ
เดินกระโดดกระโดดอยู่ได้ไอ้สัส
Keep watching what I do, all right?
เย็นจิงโจ้
เพื่อน
Yep. I'm liking this whole no one dying thing.
กูเป็น ปลาเพื่อน เป็นปลาไม่ใช่เหรอ มึงกูไปเป็นจิงโจ้ได้ไงวะ
แปดโชว์เว้ย
How to float!
ไก่ผัด
You like that?
เฮ้ย
Damn it! Oh,
โอ้ย
you bastard!
ไอ้เล่น แล้ว
Come close! Ah. Just picking them off. Wait a tick, reloading.
เกี่ยวหน้า
Better. Dead yet? I'll sort that.
ใช้สมาธิสูงนะครับใช้สมาธิสูง
Wait a tick, reloading.
เฮ้ย
Happiness is, as they say. You got your attention.
แต่ว่าผมผมไม่สนนะเลือดผมเยอะ ว้าว
โอ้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 จะไปอะไร
ไหนวะใครอะไรใครเจไดไหนโอ้ย กูโคตรใจ
เออหน้า
Come on, get in! That's sawed off!
โอ้ไม่นะ
You're a natural.
เพื่อนเซตเพาสองตัวเอาคนละตัวเลยเพื่อน
Not dead. Ah.
เพื่อนเอ้ยไปไหนไปนี่
อืมแล้วทำไมกูจัดการตัวเดียวหมดเลยวะ
แต่ แม่มันเล่นรอบคนเดียวเลยนะ
<laughs> หวานหมูเลยงี้หวานเลยอร่อยเลยเนี่ยโห
หลังเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเพื่อนกูยิงนัดเดียวตายไปแล้วแล้วเลยตัวเดียว
Spend freely. Things are about to
โอเคกูฆ่ามันแล้ว
อ่ะฮะ
get serious.
ตัวนั้นมันอย่ามาอย่ามาใจคิด
You took out the lion's share of the Zed back there.
<laughs>
Nice.
โอเคเว็บสุดท้ายละ
อวยพรอ่ะไม่รู้จะมาแบบ
เว็บสุดท้ายละถึงเราจะบอกว่าเราเป็นหมอนะแต่ไม่อ่ะกูจะซื้อปืนนี้
ปืนในความคุณภาพเหลือเกิน
มาตัวหาอะไรพร้อมมาพร้อมบวกหมดแล้ว
บอกแต่สภาพก็ไม่พร้อม แรงสุดได้
พร้อมพร้อมบวกจังหวะนี้ผมพร้อมบวกเต็มที่เลย
Ammo check, people. Have plenty.
ฐาน double A ใช่ไหมเรียบร้อยฐาน double A พร้อม งงอยู่เลยปืนอะไรใช้ฐาน double A วะฐานโคตรใหญ่เลย
Look at this. We're all still alive.
Time's almost up. Vite!
คุณผิด
ฮะ What the fuck
Another bit of banter, but let's keep our eyes open, all right?
จำเลย
Break time's over.
เจี๊ยมึงอย่ามานะมึง
มาบอส
Back to work.
อย่ามา
เพชีอาร์
นะ
More Zeds inbound.
คเพชีอาร์คหรือบัตชีอาร์ค คิงเฟสพาว
โอเครอดแล้ว
รอดกับผีดิ ไอ้นี่ยังไงมันก็โหดอยู่ดี
เออและรอด
เออแต่อันนี้ก็ง่ายอยู่อะแต่ถ้ามันจะแบบถ้าแม่งวิ่งมาให้ย่อนะเว้ยถ้าแม่งวิ่งมาให้ย่อไม่ไม่ไม่ใช่กูพูดผิดกูพูดผิด
แม่
Not dead yet. I'll sort that.
เลี้ยวไอ้โอเคกูหลบไม่ไม่กูไม่พ้นไม่
Hang on, new clip in.
รอมัน รอมันรอมัน ชาร์จ
Wait a tick, reloading.
จ๋าฉีดเลย
And the Boxinator takes round one.
ฉีดเลย ฉีดฉีด
No, you load. Crap, it's gone hostile.
ก็จะมันจะยิงอะไรสักอย่างใส่มึงให้ย่อนะเว้ยเพื่อน
Careful, flash pound. Didn't like that, did you? Look at you, Mister Grumpy.
ร้อย
ตายหาซะอืมถีบเออ เป็นไง โอ้โห ก็คือแบบ ผมก็เก่งเกินนะครับ ไม่อยากจะโม้
ไอตัวเนี้ยมันวิ่งมาหา
ผมก็เก่งเกินอ่ะดู
เรายิงไอตัวเนี้ย
ไม่อยากจะโม้ครับ
That's nice.
ที่เรายิงตัวเนี้ยแล้วแล้วตอนนั้นตัว
รอ อี พี สองนะครับ ผมง่วงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ ง่วงนะ ไปนอนแล้วบาย